สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Sirin จะพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เรามาอยู่กันที่จิมนาสตอนนี้เราจะมาดูแมตช์สำคัญสำหรับคืนนี้กันนะคะสำหรับแฮนด์บอล แล้วเพื่อนๆก็จะได้ดูด้วยว่าสามี Sirin สุดที่รักของ Sirin หรือว่าพ่อเลี้ยงน่ะเขาทำงานอะไรนะคะด้านหลังของ Sirin น่ะจะเป็นป้าย ที่ร้านนะคะ Sirin ก็จะเป็นสปอนเซอร์เล็กๆนะคะ ให้กับคลับ แฮนด์บอลในหมู่บ้านนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแมตช์หรือการแข่งคืนนี้จะมันขนาดไหน
T'as vu avec les gamines?
Ouais. La liste des joueuses présentées, j'ai regardé.
Ah, tu vas t'expliquer.
ส ทุกคนตอนนี้สกอร์นะ 10-10 ต่อไปนะจะเป็นครึ่งหลัง โหยโคตรมันเลย เมื่อกี้นะแบบ คือเก่งทั้งคู่อ่ะทั้ง Corbie นะทีมเหย้าแล้วก็ทีมเยือน เก่งทั้งสองทีม เอ้าเดี๋ยวเรามาช่วยกันลุ้นดูแล้วกันว่า ทีมของเราอ่ะเพื่อนๆเชียร์ Corbie นะ ว่าจะเข้ารอบไหมเอาไปดูกัน
Allez Corbie! Allez! Allez Corbie! Allez!
ตอนนี้นะเพื่อนๆ บอกได้คำเดียวโคตรมัน
Belle, hein.
โคตรมันอ่ะ ต้องมาแบบต้องมาดูในสนามอ่ะมันสนุกอ่ะ คนมันลุ้นเยอะแบบสนุกมากอ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวประมาณไม่เกิน3 นาที เดี๋ยวเราจะรู้แล้วว่าใครจะชนะ ชนะแล้วทุกคนชนะแล้ว แล้วเขาไปไหนกัน D'accord. เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปฉลอง แบบ Exclusive กับ ทีมเขานะ เดี๋ยวไปดูกัน Allô les filles!
On m'a promis une coupette. En direct de Facebook. Non, c'est pas YouTube.
Sirin ทำยำวุ้นเส้นนะคะ กับข้าวผัดไปให้ เพื่อนๆแล้วก็เด็กๆเขากินกันนะคะ หลังจากที่แข่งเสร็จแล้ว ทีนี้ น้ำปลาหมด ไม่มีแม้ในสต็อก ตายแล้ว Sirin เลยต้องเอาน้ำปลาร้าบ้านเราเนี่ยแหละ มาผสมแทนในยำ มาดูกันสิว่าเวลาฝรั่งเขากินน้ำปลาร้าเนี่ย เขาจะว่ากันยังไงบ้าง
Mais je me disais, ça sentait l'oignon.
Merci Cyrine.
Oui.
Qu'est-ce qu'il mange là? Ah, des nouilles. Ah, du vermicelle. Tu demandes à
C'est bon, Cyrine.
Salade, c'est bon. En fait, celui-là, c'est salade.
C'est super bon.
Merci.
Armand, tu manges
Tu veux encore?
Manger,
Tu veux encore?
Dépêche-toi parce que fin du mois,
Ah, moi aussi, je mange pas.
Oh, ça fait un an que...
Denis, il mange pas non plus.
C'est top.
Merci.
Number one.